สวัสดีครับทุกท่านครับ จะนำท่านไป อำเภอบ้านม่วง นะครับ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอบ้านม่วงก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสุดของจังหวัดสกลนครนะครับ ห่างจากจังหวัดสกลนครประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดอุดรธานีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดหนองคายประมาณ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดบึงกาฬประมาณ แปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ไกลจากจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะไกลจากจังหวัด สกลนคร หรือว่า ไกลจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือจะไกลจากจังหวัดหนองคายนะครับ หรือจะไกลจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ไกลนะครับ อำเภอบ้านม่วงนะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอโซ่พิสัยและอำเภอพรเจริญของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอพรเจริญของจังหวัดบึงกาฬ และอำเภอคำตะกร้านะครับ ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอวานรนิวาสและอำเภอเจริญศิลป์นะครับ ส่วนทิศตะวันตกติดกับอำเภอบ้านดุงของจังหวัดอุดรธานี และอำเภอเฝ้าไร่ของจังหวัดหนองคายนะครับ อำเภอบ้านม่วงแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น เก้า ตำบล เก้าสิบแปด หมู่บ้านนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง ตำบลม่วงมี สิบเอ็ด หมู่บ้าน สอง ตำบลไม้มี สิบ หมู่บ้าน สาม ตำบลดงหม้อทองมี สิบเอ็ด หมู่บ้าน สี่ ตำบลดงเหนือมี สิบสอง หมู่บ้าน ห้า ตำบลดงหม้อทองใต้มี สิบ หมู่บ้าน หก ตำบลห้วยหลัวมี เก้า หมู่บ้าน เจ็ด ตำบลโนนสะอาดมี สิบ หมู่บ้าน แปด ตำบลหนองกังมี สิบเอ็ด หมู่บ้าน เก้า ตำบลบ่อแก้วมี สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ ประวัติการตั้งอำเภอบ้านม่วงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านม่วงนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ตั้งเป็น อำเภอบ้านม่วงนะครับ มีผล บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ตั้งอำเภอบ้านม่วงนะครับ เป็นอำเภอปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ประวัติความเป็นมาของอำเภอบ้านม่วงนะครับ บ้านม่วงเป็นหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อย ปีเศษมาแล้วนะครับ ชนกลุ่มแรกที่มาอาศัยอยู่ที่บ้านม่วงนะครับ อพยพมาจากท้องที่ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ส่วนมากเป็นเผ่าภูไทยนะครับ ที่ได้ตั้งชื่อว่าหมู่บ้านม่วงนะครับ เพราะขณะนั้น เพราะที่ตอนที่มานะครับ ตอนที่มาใหม่ การสร้างหมู่บ้านครั้งแรกมีต้นมะม่วงขนาดใหญ่นะครับ มีต้นมะม่วงอยู่สามต้นนะครับ อยู่ในบริเวณ ที่ตั้งหมู่บ้านม่วงนี่ครับ เดิมบ้านม่วงเป็นที่ตั้งของเมืองจำปา จำปาน้ำพ่นนะครับเรียกว่าเมืองจำปาน้ำพ่น ช่วงประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบนะครับ มีพระบำรุงนิคมเขตเป็นเจ้าเมืองนะครับ ประมาณว่า ตั้งอยู่ได้สิบปีจึงย้ายเมืองไปตั้งที่บ้านนาเหมืองอำเภอพังโคนในปัจจุบันนะครับ ต่อมาทางราชการได้ประกาศตั้ง อำเภอวานรนิวาส บ้านม่วงจึงเป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลไม้ ขึ้นตรงต่ออำเภอวานรนิวาส เนื่องจากตำบลไม้มีมีอาณาเขตกว้างขวาง และอยู่ไกลจากที่ตั้งที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสนะครับ ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร โดยเฉพาะการติดต่อคมนาคมกับอำเภอ เป็นไปด้วยความยากลำบาก ด้วยสาเหตุดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กระทรวงมหาดไทยก็ได้ตั้งกิ่งอำเภอ บ้านม่วงขึ้นนะครับ ต่อมากระทรวงมหาดไทยก็ได้ประกาศยก ฐานะเป็นอำเภอบ้านม่วงเมื่อเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสิบสี่นี่แหละครับ ประวัตินะครับ นี่แหละครับบรรยากาศของอำเภอบ้านม่วงนะครับ ก็จะเป็น หมู่บ้านอย่างนี้ครับ เป็นตึก สลับกับบ้านสองชั้นใต้ถุนสูงนะครับ สลับกับ ร้านค้าร้านขายต่างๆพวกนี้ครับ เนี่ยครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ คำขวัญของอำเภอบ้านม่วงก็มีอยู่ว่า ศูนย์ศิลปาชีพบ้านจาน ถิ่นฐานภูไทย ลำน้ำใหญ่สงคราม สวยลือนามแก่งเต่าลี่ผี พุทธสถานงามดีศิลาอาสน์นะครับ คำขวัญของอำเภอบ้านม่วงนะครับ อาชีพของชาวอำเภอบ้านม่วงก็ จะทำนานะครับ อาชีพหลักก็ส่วนใหญ่ก็จะทำนานะครับทำนา ปลูกยางพารานะครับ มีผ้ามัดหมี่พวกนี้นะครับ สถานที่ก็ เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับอำเภอบ้านม่วงอยู่ไกลตัวจังหวัดนะครับ บรรยากาศก็จะดีนะครับ อากาศดีอำเภอบ้านม่วงนะครับ นี่ครับเป็นถิ่นฐาน ของชาวผู้ไทยด้วยนะครับ ก็ยัง ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวผู้ไทย นะครับ และก็ ขนบธรรมเนียมของ ชาวอีสานทั่วไปนะครับ เช่นว่าจะมีบุญพระเวสนะครับ มีบุญกฐินอย่างนี้นะครับ บุญบั้งไฟ มีตุด บุญตรุษสงกรานต์อย่างนี้ครับ ก็มีแบบ ประเพณีชาวอีสานโดยทั่วๆไปนั่นแหละครับ ก็ถือว่าร่มรื่นดีนะครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ก็น่ามาเที่ยวนะครับน่ามาเที่ยวอำเภอบ้านม่วงนะครับ ก็เชิญนะครับถ้าใครอยาก จะมาใช้ชีวิตมาท่องเที่ยวแถวอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในถนนหนทางนะครับ ริมถนนสองฟากทางก็จะมีต้นไม้เขียวนะครับอากาศก็จะดีนะครับอากาศดีด้วยนะครับ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับนานๆก็จะมีรถสวนมาครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอบ้านม่วงก็จะมี น้ำตกแก่งเต่านะครับ น้ำตกแก่งเต่าเป็น น้ำตกที่เป็นทางไหลผ่านของแม่น้ำสงครามนะครับ ซึ่งถูกสายน้ำ กัดเซาะนะครับตรงแก่งเต่านะครับ เป็นโขดหินสวยงามคล้ายหลังเต่านะครับคล้ายเต่าตัวใหญ่เลยนะครับ อยู่กลางลำน้ำสงครามนะครับ หัวไปทางจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งแก่งเต่านี้ ผู้คนไปเที่ยวมากทั้งทางหนองคายและจังหวัดสกลนครหรืออุดรธานีอย่างเงี้ยครับ มีน้ำที่ใส น่าลงเล่นมากนะครับ แม่น้ำสงครามเป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างจังหวัดหนองคายกับจังหวัดสกลนครนะครับทางด้านทิศเหนือของจังหวัดสกลนครนะครับ แม่น้ำสงครามนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศสอง ข้างทางนะครับ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้แหละครับ นานๆก็จะมีรถสวนมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งนะครับอำเภอ หนึ่งในจังหวัดสกลนครนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ไกลนะครับไกลมากเลยนะครับไกลจากตัวจังหวัด หนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไกลนะครับ ไกลจากจังหวัดสกลนครนะครับ ไกลจากจังหวัดอุดรก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับถือว่าไกลนะครับ ก็จะไปทางอำเภอคำตะกร้านะครับทางข้างหน้านะจะมีทางเลี้ยวนะครับ อำเภอคำตะกร้านะครับ นะครับ ทางเลี้ยวไปอำเภอคำตะกร้าและอำเภอพรเจริญนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับทำคลิปมา เผื่อท่านใดสนใจ อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีป้ายบอกทางนะครับไปอำเภอคำตะกร้า สามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ไปอำเภอพรเจริญ หกสิบสองกิโลเมตรนะครับ ก็เดินทางต่อไปทางอำเภอ คำตะกร้านะครับ เนี่ยครับถนนหนทางก็ถือว่า ว่างนะครับว่างนะครับ การคมนาคมสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวนี้นะครับทางภาคอีสานไม่ว่าที่ไหนนะครับ เราก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจอยากมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับทางสะดวกนะครับ เนี่ยครับถนนหนทางก็เป็นลักษณะนี้ครับ มาเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ